สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนวันนี้พบกับคุณครูนุในรายวิชาพละศึกษาสำหรับสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในเรื่องของการเคลื่อนไหวในรูปแบบของตารางเก้าช่องประกอบแม่สูตรคูณสำหรับสัปดาห์นี้เป็นท่าที่เก้าประกอบสูตรคูณแม่สิบเดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเรามาอบอุ่นร่างกายกันก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเปลี่ยนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเปลี่ยนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเปลี่ยนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เริ่มจากเท้าทั้งสองข้างยืนที่ช่องหมายเลขห้า จากนั้นก้าวเท้าขวาไปช่องหมายเลขหก ก้าวเท้าซ้ายไปช่องหมายเลขสี่ ก้าวเท้าขวาถอยลงไปช่องหมายเลขหนึ่ง ถอยเท้าซ้ายลงไปช่องหมายเลขสาม ก้าวเท้าขวาขึ้นไปช่องหมายเลขหก ก้าวเท้าซ้ายขึ้นไปช่องหมายเลขสี่ ก้าวเท้าขวากลับมาช่องหมายเลขห้า และก้าวเท้าซ้ายกลับมาช่องหมายเลขห้าเดี๋ยวเราไปประกอบสูตรคูณกันเลยนะครับเริ่มจากเท้าขวาก่อนแล้วต่อด้วยเท้าซ้าย พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย สิบ หนึ่ง สิบ สิบ สอง ยี่สิบ สิบ สาม สามสิบ สิบ สี่ สี่สิบ สิบ ห้า ห้าสิบ สิบ หก หกสิบ สิบ เจ็ด เจ็ดสิบ สิบ แปด แปดสิบ สิบ เก้า เก้าสิบ สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อย สิบ สิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสิบ สิบ สิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบ หนึ่ง สิบ สิบ สอง ยี่สิบ สิบ สาม สามสิบ สิบ สี่ สี่สิบ สิบ ห้า ห้าสิบ สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อย สิบ สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นไงกันบ้างครับเด็กๆสำหรับการฝึกการเคลื่อนไหวในรูปแบบของตารางเก้าช่องสำหรับสัปดาห์นี้อยู่ในท่าที่เก้าประกอบสูตรคูณแม่สิบเด็กๆอย่าลืมฝึกปฏิบัติแล้วทบทวนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ